สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เผยภาพ ยี่สิบ ปีของกบสุวนันท์สวยเก่งครบเครื่องดีกรีนักกีฬาทีมชาติ ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองเต็มตัว แต่ความสวยไม่ส่างสำหรับอดีตนางเอกแถวหน้ากบสุวนันท์ภรรยาคนสวยของบรูคดนุพร แม้ปัจจุบันสาวกบจะไม่ได้เล่นบทนางเอกเหมือนอย่างเคย แต่ก็มีผลงานในวงการให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ หากย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สมัยสาวๆ กบสุวนันท์เป็นสาวเก่งมากความสามารถ ยืนหนึ่งของวงการเลยทีเดียว ถึงขั้นเป็นตัวแทนทีมชาติมาแล้วในกีฬาไอซ์สเก็ต โดยเธอได้ลงแข่งในสนามไอซ์สเก็ตในงานสเก็ตเอเชียประเภทฟรีสไตล์สองครั้ง ครั้งแรกปีพศสองห้าสี่สี่ได้ไปแข่งขันที่ฮ่องกง คว้า ห้า เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และปี สองห้าสี่ห้า แข่งขันที่ประเทศไทยคว้า ห้า เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน เรียกได้ว่าเก่งครบเครื่องจริงๆ นางเอกคนนี้ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ